ครับเชฟขอยังครับเนี่ย
อันนี้อ่อมไก่บ้านเฮาครับ
ออมไก่บ่
ครับอ่อมไก่ อ่อมไก่ ไปช่องบิน
ออมไก่เห็นบ่
ครับผมอ่อมไก่อ่อมไก่ ใส่น้ำปลาร้า
แสบบ่แสบอยู่ที่เชฟแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ยตัวแสบ เนี่ยตัวแสบ
ใส่พ่อ หอมปากหอม
หอมห่วยๆเนาะ หอมห่วยๆอ่ะ
ห้าหม้อรถ
อืมมันมะกรูดลงไป
อืม
มาแสบไปหาหมอนปะ
อืม ใส่ใส่หน่อยกับแทบหน่อยใส่หลายกับแทบหลายครับว่า
ผักไส้เตี๋ย
ผักใส่
หลายคมหลาย
ใส่หลายคมหลาย เอิ้นผักใส่
มันใส่ผักตัว หลายแสบหลายอ่ะ มาทานดีเลยวะ คืออยู่คืออยู่
แต่ตะบกขมพุ่นล่ะ
นวดลึกบ่
อืม ใส่เลยใส่เลย
หมายว่าคมใส่เดาอีกแล้ว อี อีว่าคมอ่ะ ให้ใส่เดาอีก
ใส่บ่น้อง ขึ้นมา
ไม่ใส่คมลำเลย
ใส่เลยบ่ โอเคเลย ไปห้องให้ใช้เดือนได้เลย ทำลุงรถเพชรต้องแค่ละห้องให้ใช้เดือนหัวใช้พักกระเดาเนี่ย อืม
เรียบร้อยตัว
เรียบร้อยครับพ่อน่ะ
เออนี่ตักถ้วยก็กินตัวแซ่บตัวบัดนี้ สุดยอด
แป้งนัวมาใหม่นั่นนะวะ ขาดแป้งนัวบ่ได้เลย
ขาดแป้งนัวอีกเด้เดี๋ยวนี้ เรียบร้อย